จินตนาวันเกิดนี้ สุขหทัย ขอพระคุณจากใจ เปี่ยมล้น ขอบคุณที่อวยชัย วันเกิดนี้นา ขอพี่น้องจงสุขทน ตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
นึกว่าจะมีบทหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกอะไรเชี่ยวชอยเลย
ไม่ค่ะเป็นโครงสีสุภาพค่ะ
ไม่ใช่ชอย วงสี่สุภาพ
แล้วจะฉ่อยต่อหรือเปล่าคะ
ค่ะ เอาแล้วไหมคะ เอาไหมคะ
นี่ไงก็ต้องน้องต้อย
น้องต้อย
ต้อยคิดอะไรไม่
น้องต้อย
เขาหลายรูปแบบ
ออกสมองตื้อ
ลูกคู่ได้ อาจารย์ก็หลายรูปแบบ
ลูกคู่ได้ลูกคู่
เอิงเอ
เราไม่เป็น
ย
มาด้วยแล้วมา
วันเกิดละในวันนี้
เขา
แดงแสนยินดีเสียนี่กระไร ขอบคุณพี่พี่น้องๆต่างมาแสซองแล้วก็อวยชัย วันเกิดวันที่18วันเกิดที่ 18 ตุลา
วันนี้พอดีวันนี้พอดี วันนี้พอดี
ธรรมดาแล้วเศร้าใจ
เพราะมันแก่ไปปี
เพราะว่ามันปิดเทอม เพราะว่าปิด
เอาว่าถามอ่ะ
เทอมพอดี จะหาใครนี้ก็ไม่มีที่ไหน อยู่แต่ก็ที่บ้านแล้วก็นั่งอ่านคำอวยพรไป
อ่า
ความอวยพรจากเฟซบุ๊ก มันก็สนุก ในหัวใจ กำพรจากเว็บบ้านสุน
เออ
ขอบพระคุณท่านให้กำลังใจ วันเกิดในวันนี้เรามาที่นี่ไม่ใช่ที่ไหน มาที่บ้านคุณวีระ
มาตั้งแต่บ้านคุณวีระเออ
ที่วัดลาดปลาเค้าไง ขอบคุณนะพี่น้องๆแดงก็จะร้องต่อไปไม่ไหว ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณ
น้องพี่
พี่น้องพี่ด้วยหัวใจ
เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมอาจารย์แดง เป็นธรรมเนียมของอาจารย์แดงเขา
ว่า ด้นสดและด้นสด
ที่ตุ่มเกิดเมื่อไหร่จะเจออาจารย์แดงมา
ธรรมดา
เราเกิดใกล้กัน
ก็แต่อวยพรเขา
ใช่เรา
เราเกิด
นะคะ
จัดด้วย
ใกล้กัน
ขอบพระคุณค่ะ
กัน
เราเกิดด้วยกัน
ตอนนี้จะ เดินสายแล้วไป
จะเดินสาย
<laughs>